สวัสดีครับร้าน ทีเค โซล่าเซลล์ ครับ วันนี้มานำเสนอระบบ on grid นะครับ เป็นชุดเล็กราคาประหยัดนะครับ ราคาครบชุดพร้อมใช้งาน 16,900 บาท ประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 340 วัตต์ 2 แผงนะครับ อันนี้ลูกค้าติดตั้งที่รีสอร์ทนะครับผม ที่อำเภอหนองกี่นะครับ ลูกค้าทดลองใช้ก่อน 1 ชุด นี่นะครับ ค่าไฟของที่นี่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ติดตั้งทั้งหมด 2 แผงนะครับ 1 ชุดมี 2 แผง แล้วก็ประกอบไปด้วยอินเวอร์เตอร์แบบ microgrid นะครับ ตรงนี้ติดไว้ที่โรงรถนะครับ แล้วก็ต่อเข้าระบบไฟฟ้านะครับ ก็จะทำการผลิตไฟเฉลี่ยแล้วจะได้ค่าไฟประหยัดลงมาประมาณเดือนละ 400 ถึง 500 บาทนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 5,000 บาทนะครับ ซึ่งสามารถคืนทุนได้เร็วนะครับ ลงทุนเพียงแค่ 16,900 บาท สามารถประหยัดไฟได้ปีละ 5,000 บาทนะครับ ติดตั้งได้ตั้งแต่ 1 ถึง 3-4 ชุดแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ทดลองใช้ก่อน 1 ชุดได้ครับ 1 ชุด 2 ชุดติดตั้งได้ อุปกรณ์สายครบชุด ดูการผลิตไฟผ่านมือถือได้เลยนะครับ มีแอปสำหรับดูนะผ่านมือถือนะครับ สนใจติดต่อได้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ